ดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนยิงหัวนะครับ ผมใช้ปืนลูกซองครับ ซองยาวสเปซนะครับ วันนี้ครับก็ จะมาสอนยิงหัวแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนนะครับเนี่ย เอาเป้าไว้ประมาณข้างหัวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลากมันตัวเจ ครับ เนี่ยดูดู สังเกตนะครับที่ตัวยิงผมจะเป็นตัว J นะครับ อันนี้คือสโลว์ครับ แต่เร็วๆก็แบบหนึ่งนัดนะครับ เนี่ยเอาเป้าไว้ข้าง ซ้ายครับ เป้าไว้ข้างซ้ายข้างหัวนะครับผม ให้เรายิงเป็นตัว J นะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้ครับ เอาเป้าไว้อย่างนี้ แล้วก็ยิงอย่างนี้ เนี่ยครับ อย่างนี้ครับ เนี่ยเอาเป้าไว้ข้างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลากเป็นตัว J ครับ อย่างนี้อาจจะ ให้ให้ทุกคนฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม ให้แบบ ชินมือนะครับ เนี่ย ลากเป็นตัว J นะครับ บอกเลยเข้าหัวดีมากนะครับผม ให้ทุกคนฝึกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ฝึกแล้วก็ สามารถเข้า เข้าไปได้เลย เข้ามานะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็หลังจาก ที่เราฝึกนะครับ ก็จะมาฝึกข้างในครับ อุ๊ยโดนยิงหัว โอ้ แตก เฮ้ยโหดเกิน แล้วมันก็จะติดอยู่นะครับ ไม่ติด มันติดแบบติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผม หาคนเลยครับ อุ้ย นี่นะครับ ใครที่มาแล้วนะครับ เออเดี๋ยวผมจะให้ เพื่อนผมนะครับ มากับผม เนี่ยผมจะมาตรงข้างหลังนะ เออโทษทีหันตัวเพื่อน ตอนนี้ขอปรับปุ่มก่อนนะครับทุกคน เล่นไม่เข้ามือ เอ๊ะเอาเท่าเดิมเลย เนี่ยผมก็ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ติดหัวนะครับ ร้อยคนหายก่อนนะครับโอ้โหมันเยอะมาก ลากเป้า นี่ครับมันจะแบบแดงแป๊ดอย่างนี้ครับผม คือถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่ค่อยติด มันมันมันถ้าติดน้อยอย่างน้อยมันก็แบบเข้าหัวครับขึ้นหัวมันก็ไม่ขึ้นฝั่งหัวครับ ถ้าเกิดมันติด ครบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะแบบแดงแป๊ดนะครับ อันนี้มีสิทธิ์แดงแป๊ดมากที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยครับ เล่นกากก็ขออภัยนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสอนนะครับผม แต่ว่า แล้วก็จะเอาเป้าไว้ข้างหัวแล้วก็ลากอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวนะครับอีกตัวขออีกสักตัว นะครับอย่างน้อยถ้าเกิดมันไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะแบบ ขึ้นหัวนะครับ นะครับเอาเป้าไว้ข้างหัวแล้วก็ลากตัวเจ มันทำไมไม่ติดอะ เอา นี่เพื่อนผมเอง โดนอัดตัวอีกแล้ว นี่จะเป็นคลิปสอนเลยนะครับ ผมอาจจะแบบ ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับต้องไปฝึกอีกเยอะนะครับ ต้องไปฝึกยิงให้แม่นกว่าเยอะเยอะกว่านี้เยอะนะครับ ไม่ติด ไม่ติดเฮ้ย นะครับผมตัวเป็นไง ตัว มีให้อีกสักตัวเปล่า นี่ครับ ให้อยู่นิ่งๆอ๋อ จะหาสักหัวนะครับ
ไอ้เนี่ย
ทดลองให้ดูนะครับ
โรงเรียนแค่ปห้าไม่มีใครสวยเลย
เนี่ยสมมติว่าอันนี้คือหัว
มีแม่คนสอง
เอาเป้าไว้ข้างหัว
ไอ้
แล้วก็ลาก
เจอนั่งโต๊ะ นั่นแหละสวย เราบอกไม่รู้
นี่คือไม่ยังไม่ติดนะครับ แต่ถ้าติดอะส่วนน้อยนะครับผมก็คือแบบ ถ้ามันจะติดแค่นิดนึงส่วนน้อยก็จะแบบเข้าหัวนะครับ แล้วก็ยังมีหัวนะครับก็ขึ้นว่ายิงหัวนะครับแต่ว่า ถ้าติดแน่นๆเลยมันต้องแดงแป๊ดนะครับผม แดงแบบเต็มหัวนะครับ โทษทีอัดตัว โอ้โดนอัดตัว
เขาจะมีแค่เดียว นั่น
เบาๆ
เอาไปยังกระโดดกระโดด เนี่ย อันนี้ไม่พอ
นะครับก็หัวแดงแป๊ดแล้วนะครับ
แต่ก็คือ เดี๋ยวนี้แบบ
โทษเพื่อน นะครับผม ก็จะให้ เพื่อนผมวิ่งวิ่งเฉยๆนะครับแบบไม่ต้องยิงผม นี่ครับผมแดงแป๊ดนะครับ นี่ครับ แนวแม็กแล้วนะครับผม ไม่โดนอัดตัว สำหรับวันนี้ก็ นี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอ
เจ็ดโมง
จบเพียงเท่านี้นะครับ
เจ็ดโมง
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ห้องหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืม
ก็ตอนสาม
กดกระดิ่งกดให้ผมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยครับผมจะได้
เดี๋ยวไอ้
มีกำลังใจทำคลิปต่อไป
สี่โมง
และ จะอัพคลิป ลงเร็วๆนะครับ เอาหัวกันไป เอา
คือ
อุ้ย อ่ะ
เวลา
จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สี่